ร่างกายเนี่ยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ร่างกายของเรามีปัญญานะคะ ถ้าเกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นนิดนึง ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนเราค่ะ ด้วยอาการบาดเจ็บของร่างกาย และร่างกายเรามีปัญญาในการที่จะเยียวยาและหายเองได้ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยตัดขาดกับร่างกายของคุณ ไม่ฟังเสียงร่างกายของคุณ ร่างกายของคุณจะเริ่มส่งสัญญาณได้แรงมากขึ้น และถ้าคุณยังไม่ฟังอย่างเช่น คุณปวดท้อง แล้วคุณยังพาร่างกายพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ออกไปทำงาน คุณไม่ได้ให้เกียรติพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ร่างกายของเราจะส่งสัญญาณหนักขึ้นค่ะ ถ้าคุณพุชตัวเองหนักอยากสำเร็จ อยากร่ำรวย อยากทำงาน อยากช่วยเหลือคนอื่น ถ้าฉันไม่ไปคนอื่นจะลำบาก แต่ไม่ได้หันกลับมาสนใจเลยว่า แล้วร่างกายเราอะเป็นยังไง ไหล่คุณจะปวด คุณจะไมเกรนขึ้น คุณจะปวดท้องไม่หาย โรคต่างๆจะตามมาแบบที่ทำไมมันชอบมีโรคแปลกๆ รักษาไม่หายสักที ร่างกายเป็นฐานแรกของการ manifest นะคะ ถ้าร่างกายของคุณยังเจ็บป่วยอยู่อะ การ manifest เกิดขึ้นได้ยากมากๆ หมอก็เคยเป็นค่ะ เคยเป็นคนที่เหมือนกับว่าเจ็บป่วยอะไรนิดนึง เราพยายามจะเข้มแข็งอะ เราพยายามที่จะเป็นคนที่ดีของสังคม เราไปทำงาน แล้วท้ายที่สุดอะ หมอป่วยเป็นเดือน ปวดหัวทุกอย่างมันเกิดขึ้น พอเรามาเรียนรู้เรื่องนี้ เราเอามาปรับใช้อะ เราเลยรู้ว่าฐานเนี้ยคือเป็นฐานที่สำคัญที่สุด เมื่อเราดูแลตัวเองได้ดี เราจะเหลือพลังในการที่จะไปดูแลคนอื่น